ยังด
ยับออกีมาน้องสิถึงน้อง
แมนแมนแมน เป็นกำลังใจให้นะ ห้าเดือนกว่าเด้อเด้อคุณเพ่นสี หนทางยังอีกยาวไกลเนาะค่ะเนาะ เก็บไปให้เก็บใครมา ยายหนูจะได้เวลาแล้วนานหรือยัง คุณป้าแอน ยายหนูดูไม่ได้เลยโทรศัพท์ยายหนู ขอบคุณภาษาคุณภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้ยินเดี๋ยวไป เอามาไกลๆก็ได้ เดี๋ยวยายหนูกลับเข้าไปไกลๆก็ได้ ได้ยินเดี๋ยวไปได้ยินเดี๋ยวไป แกล้งข่อยไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เน็ตยายหนูทำไมเป็นกระตุก หรือว่ายายหนูแฝงร้านไม่รู้ ชัดเจนหรือเปล่าคะ นอนศาลานอนอูสายไหม แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ นอนอูสายไหม น้องสิบ่ตื่นบ่ ไปที่ละไปเปล่าไป
นมเบิดแล้วบ่
นมคนละส่งอยู่หันนอน
เอาเป็นยังไงของหนูเหรอ
เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเพียรศรีขอบคุณนะคะ ทายแต่หลาน นั่นเลยค่ะ แม่นข้อยก็ทายตั้งแต่หลานข้อยก็อย่างนั้นแหละ ความฝันก็จะเป็นจริงนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณป้าแอน คุณป้าแอนสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณสบายนาทีแล้วสบายใจเจ้าของเนาะ นี่แหละเป็นความฝันที่ทุกคนอยากได้พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ทานข้าวหรือยังเนาะ มาเป็นพลังบวกให้ตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอยายหนูได้กี่นาทีแล้ว ดูให้ยายหนูหน่อยสิคะ ดูให้ยายหนูด้วย
ด่าพาลงลาว
ยาย ขั้นให้คุณ ขั้นให้คุณแม่วีรวรรณหน่อยนะ ถ้าใครอยู่ขั้นให้คุณแม่ ขั้นให้คุณแม่ ขอบคุณนะคะ สู้ๆไปด้วยกันแมนพี่น้อง นอนอยู่ก็อื้ออื้ออยู่ <laughs> เว้าเข้าข้างเจ้าของเด้อคุณแม่เนียน ให้ทงหน้ายายหนูกับบางวันก็ไป ไปไล่อยู่หน้าเด้อจ้ะเด้อ มื้อใดยายหนูว่างเนาะอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านป่าก่อตำบลหนองเหล่านะคะ ยายหนูจะขึ้นสองเวลาหกโมงนะคะ เลิฟเลิฟ สู้สู้สู้นะคะ ทุกคน แต่ก่อนยายหนูก็ว่าสิเล่นซื่อๆเด้อพี่น้อง ยายวันเนาะ อยู่เคียงข้างกันมาตลอด บางวันเพิ่นก็ขึ้นไล่กวยหลานต้องแน่งต้องแน่ง มันถือ คือจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คุณเพ็ญศรีที่มา ยืนมาเนาะ ชีวิตยายหนูจนได้ห้าเดือน จนได้ห้าเดือน ขอบคุณ น้องมึงมึงจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือยัง
ค่าไฟก็ทันได้จ่ายล่ะสิไปจ่ายให้เพิ่นเอง
พูดไม่ดังนะคะ กลัวดับหลานตื่นนะคะ หัวจะโงกเงกโงกเงกแด่เด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อ่านให้ยายหนูอ่านออกไหมนี่นี่ อ่านให้ยายหนูหน่อยนะคะ
อืมก็บ่รู้คือกัน
ใช่ แต่ก่อนนี่ข้อยเห็นแต่เจ้า กวยหลานพร้อมก็ก็อันเห็นแต่เจ้าเด้อ ขอบคุณนะคะ สู้ๆไปด้วยกันแมนพี่น้อง สบายดี คุณเคยอีสานสวัสดีคุณสบายดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ขอต้อนรับนะคะ คำซึ้งๆเด้อจ้ะเด้อ มันเป็นคำที่แบบ ตื้นตันใจเนาะ ที่เพื่อนๆคอย นะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครว่างก็สู้ไปด้วยกัน ใครไม่ว่าง ใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ ยายหนูกับครูเมินนี่เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง สลาดก็เห็นยาอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่เขาไปทำงานที่ ทำมาหากิน
ไม่ได้เรียนเลยนะทำงานเลย
ไปไปไป ไปเอาเขาไปส่งนะพ่อพ่อพามาไหม เอาไปเอาไว้ สวัสดีเดินทางปลอดภัยนะคุณละไมสงสัยคุณละไมจะไปเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคอยทางไปนี่ล่ะพี่น้อง บางมือเนาะ เพิ่นก็หูอยู่ยายหนูหูอยู่เด้อ บางมือมือใดเพื่อนเพื่อนเพิ่นว่างเนาะ อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านป่าก่อตำบลหนองเหล่านะคะ ยายหนูจะขึ้นสองเวลาหกโมง โรงเรียนหรืออีหยังอะนะบ่มีเพิ่นว่า
เฮียไปหน่อยมีบ่
อาจสิมีเพิ่นว่า แม่เนียนหน่อยนะคะ เป็นตาลู่โตนแท้ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ชั่วโมงเดี๋ยวมันจะตื่นนะคะ เดี๋ยวน้องจะตื่น ขอบคุณนะคะเพิ่งพูดเสียงดังน้องจะตื่น สวัสดีค่ะคุณยายแอนสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณ คุณเพียรศรีนะคะพรมลีนะคะ หอดใสละเนาะได้ครึ่งละไป นอนอูสายไหม กันพี่น้อง เฮามาอยู่จุดนี้ ต้องเข้าใจกันเพราะว่า เพื่อนๆบางคนก็ขึ้นพร้อมกันเนาะเลี้ยง
อีหล่า
ไม่ใช่พี่เลี้ยงเขาบอก
มาเอาปลาหมึกไปใส่ไว้ใต้ซองฟิต
ภาษาอีสานเขาบอกเอี้ยเลี้ยง
ใต้ซองฟิตบ่แม่นซองฟิตเด้ ใต้ซองฟิต
นี่ละพี่น้อง
ไป
ไอ้ขาขึ้นมาแล้วบ่แม่นบ่
คนเอามาย่ามใดแม่บ่ได้ยินเสียงโอ้ย
หอม มาเอาไปลองมึงกันนะกางเกงนี่
เอาไปพุ่นๆโอ้ย ยาวไปยาวไป อย่าไปโลดยาวไปโลดขอบคุณนะคะคุณเขยอีสานสวัสดีแม่เนียนนะคะ สี่สิบห้านาทีแล้วลบตัวเลขออกให้ยายด้วยนะคะ ลบตัวเลขวันนี้สงสัยคุณละไมจะไปเที่ยวนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณละไม หัวไอหัวอันผมยายหนูก็สิงอกงอกงอกไปพร้อมเด้อจ้ะเด้อไปดีนะคะคุณป้าแอน คุณสบายดีก็สวัสดีคุณป้าแอนเหมือนกันนะคะสวัสดีคุณป้าแอนเช่นกันนะคะอย่าเพิ่งตื่นเดี๋ยวได้ชั่วโมงก่อนค่อยตื่นนะลูกนะ รักรักนะยายแอนบอกรักรักนะล่าพี่น้องบ่ได้เด้อเด้อว่าหันสู่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละคำซึ้งๆที่ว่าทานข้าวหรือยังเวลาเฮาหิวมันเป็นแรกให้ยายหนูนะคะ ใครเนาะจะมาเปิดดวงตาให้ยายหนูนะคะ นอนศาลานอนอูสายไหม บอกยายหนูท้อไม่ได้นะ ลูกท้อเอาไว้ให้ไว้ไว้ให้ลิงถือ <laughs> ยายหนูก็จะสู้มาอย่างนี้เลยค่ะ อย่าเพิ่งตื่นคุณแม่เนียนบอกเป็นห่วงเป็นใยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยยายหนูนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ กันพี่น้องเฮ้ามาอยู่จุดนี้ ต้องเข้าใจกัน เพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็ขึ้นพร้อมกันเนาะเก็บไข่มาหาแม่นยาย ว่าสิเศร้าก็อยากอายหมู่เพิ่นได้ยายเด้ออิจฉาเพิ่นดอกพี่น้องบ่ต้องอิจฉาเพิ่น เพิ่นเปิดบ้านเนาะ เพิ่นก็มีเพื่อนหลายหลายเพิ่นซอยกัน คอมเมนต์เพิ่นก็ไหลลืดๆๆๆๆนี่พี่เลี้ยงเพิ่นมาแล้ว พี่เลี้ยงเพิ่นมาแล้วเด้อ พี่เลี้ยงเพิ่นมาแล้ว ท่านมายืนปวดขาแล้วนะคะ เพิ่นมายืนปวดขาตั้งแต่ยาย